สวัสดีครับบ่าวเกียง channel มาแล้วครับผมมาพี่น้อง วันนี้ได้ หมกหน่อไม้หมกหม้อหน่อไม้ใส่กระดูกอ่อน นี่ป๊าดมาเคี้ยวกรุบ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 เลยพี่น้อง ผักก็มีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อมีต้นหอมมีผักชีลาวแล้วก็กะหล่ำ กินกับข้าวเหนียว สาวแป้งกินไปแล้วบอกแซ่บมากนัวมาก รสชาติมันกันเลย อืมข้าวเหนียวติดมือเลยพี่น้อง บอกเลยนัวมากเลย ทำเองได้พี่น้องเด้อข้าวเหนียวก็นึ่งเองวันนี้ มา โอ้โห ใส่ผักชีลาว ใบแมงลักข้าวต้นหอมลูกโดด อืม อืมนัวรสชาติกลมกล่อม แซ่บอ่ะกินน้ำบ้างด้วย อืม อืม กระดูกอ่อน อืม เคี้ยวกรึบๆเลยพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเช้านำกัน อืม นัวมากน้ำ ข้าวเหนียวติดมือ <laughs> วันนี้ไม่ค่อยร้อนเลยน้อง อากาศเริ่มกลับมาเย็นนี้แล้ว เย็นได้สองวันแล้วพี่น้องนนทบุรี มาเด้อ อืม อืม อื้อหือ อืมมาเด้อ ได้การได้การพี่น้อง อืม เผ็ด อืม อืม หมูค่อนข้างจะเหนียวหน่อยพี่น้อง แต่ก็เคี้ยวได้อยู่ อืมกินพริกไปเม็ดเดียวเหงื่อแตกเลย หอมนี่พี่น้องผักชี แบบแมงลัก ต้องใช้ แรงบดขยี้หน่อยพี่น้องฟัน <laughs> ข้าวเต็มถ้วย หมดแล้วพี่น้อง จับนัวอีหลี นี่เอาติดมือ อืม อืม เอาเรียบร้อยพี่น้องโอ้โหแซ่บนัวมาก <laughs> อร่อยมากพี่น้องโอ้ จัดจ้านเลย เข้มข้น กลมกล่อม ผักนี่ก็จะไปกินต่อเลยพี่น้องเด้อ กินเนี่ยเพราะผักอยู่นี่ก็หลายแล้ว <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมบ่าวเกียงนะพี่น้อง วันนี้เอาหนาแซ่บบ้านๆนี่นะพี่น้องมาฝากคือเก่าเนาะถ้ามักกะไลค์จะใช่ก็แชร์ กินบุญภาพปันใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ